เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้เรามีงบ สามหมื่นแปดพัน บาทสำหรับการจัดสเปคคอม Gaming ให้เล่นเกมได้แรงที่สุดด้วยการ์ดจอค่ายเขียวกันนะครับ ก็ห่างหายกันไปนานมากๆนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีนะครับ เพราะว่าการ์ดจอเนี่ยราคาถูกมากนะครับ สามศูนย์หกศูนย์ เนี่ยมือหนึ่งก็ราคาหมื่นหนึ่งเองนะครับ บางที่ไม่ถึงหมื่นแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยว สี่ศูนย์หกศูนย์ ก็จะมาอีกนะครับ ราคา หมื่นหนึ่งพัน เหมือนกันนะครับ ก็คือเบียดกันติดๆเลยนะครับ หรือถ้าไปมือสองก็คือน่าจะได้แถวๆ สามศูนย์แปดศูนย์ แล้วอะนะครับ ก็คือเรียกได้ว่าช่วงนี้เนี่ย เฮ้ย มันดีมากๆ การ์ดจอถูกลงแล้ว แรม ดี ดี อาร์ ห้า เองก็ถูกลงแล้ว Ryzen เจ็ดพัน เองก็มาเกือบจะครบแล้วนะครับ แล้วก็มีเมนบอร์ด เอ หกสองศูนย์ ที่ราคาถูกขึ้นเยอะมากก็มาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวช่วงนี้ก็จะเริ่มอัปเดตคลิปให้เรื่อยๆนะครับ ก็เริ่มต้นด้วย สามหมื่นแปดพัน คลิปนี้ก่อนเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมี สี่หมื่น กลางๆ คลิปหน้านะครับ เพราะว่ามันจะต่อกันเลยนะครับ เปลี่ยนแค่การ์ดจอ อ่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็ ก็กะจะใช้เป็น ไอ ห้า หนึ่งสามสี่ศูนย์ เอฟ นะครับ ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง ก็จะได้เป็น ไอ ห้า หนึ่งสามห้าศูนย์ นะครับ จะได้ e-core เพิ่มมาอีก สี่ ตัว จะแรงขึ้นกว่าเดิมเยอะมากนะครับ แต่ที่ผมแนะนำตัวนี้เพราะว่าความคุ้มค่าในราคานะครับ เพราะว่าเรามีงบแค่ สามหมื่นแปดพัน นะครับ เราแทบจะเสียงบไปกับส่วนอื่นไม่ได้เลย จะว่า จะว่า สามหมื่นแปดพัน นี่เป็นตัวเลขที่ฟิตมากก็ได้นะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่ได้การ์ดจอตัวที่ผมอยากได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องใช้ หนึ่งสามสี่ศูนย์ นะครับ ซึ่งปัจจุบัน หนึ่งสามสี่ศูนย์ เนี่ยก็หาได้ในราคาไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ตามเว็บออนไลน์ต่างๆนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย สามารถหาได้แน่นอนนะครับ หรือถ้าไป สาม หนึ่งสามห้าศูนย์ เนี่ยก็เพิ่มอีกสัก หนึ่งพันห้าร้อย บาท เป็นประมาณ เก้าพัน บาทนะครับ ก็จะได้ หนึ่งสามห้าศูนย์ ถ้าถามว่ามันต่างกันเยอะไหมในด้านเล่นเกมเนี่ย frame rate ก็ประมาณเกือบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาจจะร้อยจากร้อยเฟรมเป็น หนึ่งร้อยสิบ เฟรมประมาณนี้นะครับ ไม่ได้แตกต่างกันมากมายเท่าไหร่นะครับ ถ้าถ้ามีงบแค่ สามหมื่นแปดพัน เท่านั้นเลยอ่ะ ก็แนะนำตัวนี้เราไปเลือกการ์ดจอแรงๆดีกว่านะครับ ส่วนเมนบอร์ดนะครับ เมนบอร์ดก็จะใช้เป็น เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม นะครับ ตัวนี้เลย เอ็ม เอช พี นะครับ ด้านภาคจ่ายไฟเองก็พอได้นะครับ ตัวนี้ก็พอได้นะครับ ซึ่ง ซึ่งส่วนใหญ่แล้ว เจ็ดสิบสาม เนี่ยจะซดไฟขึ้นเยอะมากๆนะครับ แต่เราก็มีการ test กันแล้วนะครับ จากหลายๆที่เลยนะครับว่าเฮ้ย เมนบอร์ดรุ่นถูกสุดราคา สองพัน เนี่ย กับเมนบอร์ดราคา สองหมื่น เนี่ย ใส่ของจัดเต็มเท่ากันเลยนะครับ ประสิทธิภาพจะต่างกันไหมนะครับ ซึ่งจริงๆก็ไม่นะครับ ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ มันเหมือนกันเป๊ะ limit ของพวกเมนบอร์ดเนี่ย คือพวก limit ทางด้านพอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆมากกว่านะครับ ก็เช็คด้วยว่าเฮ้ยคุณต้องการใส่อย่างสมมติ M.2 อย่างเงี้ยต้องการ M.2 กี่ช่อง จะใส่ SSD SATA กี่ช่อง ยู เอส บี เอากี่ช่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อันนี้คือตัวแปรสำคัญสำหรับเมนบอร์ดนะครับ แต่ถ้าสำหรับใช้ทั่วๆไปเนี่ย แรมสองช่อง ช่องการ์ดจอหนึ่ง M.2 หนึ่ง อะไรเงี้ย มันเพียงพออยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยเลือกตัวนี้มานะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการมากกว่านี้ก็ไปเช็คสเปคของเมนบอร์ดด้วยนะครับ หรือถ้าเน้นถูกกว่านี้เลยนะครับ ผมเห็นของ Colorful อยู่นะครับนะครับที่จากร้านดีว่านะครับ จากร้านดีว่านะครับ มีขายบน Shopee เช่นกัน จะถูกลงกว่านี้อีกประมาณ สี่ห้าร้อย นะครับ บอร์ดมันราคาแค่ สองพัน เองนะครับ ก็ประหยัดตังค์ได้อีกนะครับ แล้วก็ การ์ดจอนะครับ การ์ดจอวันนี้เลยนะครับ ก็อ่ะ สี่พัน ซีรีส์แน่นอนอยู่แล้วนะครับ เพราะผม เพราะผมเพิ่งจั่วหัวเลยว่า เฮ้ย สี่พัน ซีรีส์มานะครับ อ่ะ แล้วก็ขอเรียงราคานิดนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาเป็น สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ อ่ะ ตัวนี้เลยนะครับ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ ซึ่ง สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ เนี่ย ช่วงนี้ราคาถูกสุดก็อยู่ที่ประมาณนี้แหละนะครับ สองหมื่นสองพัน ก็ประมาณ สองหมื่นสองพัน นะครับ ก็ถือว่าราคาตรง ตรงอยู่นะครับ แรมนะครับ แรมก็จะใช้เป็นแรม ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ บัส สามพันสองร้อย สัก สิบหก กิกนะครับ อ่ะ เอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ แต่เอาจริงๆไม่ซีเรียสรุ่น ไม่ซีเรียสแบรนด์นะครับ ก็แนะนำให้ดูที่สเปคนะครับ มี clock latency เท่าไหร่ มี bus เท่าไหร่นะครับ อย่างตัวนี้ก็ อ่ะ สิบหก กิก bus สามพันสองร้อย นะครับ เอาแบรนด์อื่นก็ได้ สิบหก กิก bus สามพันสองร้อย อย่างของ อย่างล่าสุดผมเห็น Kingston Fury อย่างเงี้ย ก็ราคาเริ่มต้นแค่ พันห้าร้อย เท่านั้นเองนะครับ สิบหก กิก bus สามพันสองร้อย เลย เอาตัวนั้นก็ได้นะครับ คุ้มดี แล้วก็ SSD นะครับ SSD ก็ไหนๆงบก็ประมาณ สามหมื่นแปดพัน แล้วก็ไม่อยากให้งกกับ SSD มากนะครับ ก็ขอเอาเป็น ดับเบิลยู ดี Black เลยนะครับ เอส เอ็น เจ็ด เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ขนาด ห้าร้อย กิก สองร้อยห้าสิบ ไปจนถึง หนึ่ง เทราไบต์นะครับ ซึ่ง ซึ่งเดี๋ยวผมจะใส่เริ่มต้นไว้ก่อนที่ สองร้อยห้าสิบ กิก เพียงพอสำหรับลง Windows แล้วก็ลงโปรแกรมต่างๆ แล้วก็เกมอีกสักเกม สอง เกมทั่วๆไปนะครับ แต่เพื่อนๆรู้ตัวว่าตัวเองใช้เท่าไหร่เนี่ย ก็เลือกตามนั้นเลยนะครับ ตอนนี้ เอส เอ็น เจ็ดเจ็ดศูนย์ เนี่ย ราคาไม่ถึง พัน บาทแล้วนะครับ แค่ประมาณ เก้าร้อย กว่าๆสำหรับตัว สองร้อยห้าสิบ กิกนะครับ แล้วก็สำหรับตัว หนึ่ง เทราไบต์เลยเนี่ย ก็ราคาไม่เกิน สามพัน แล้วนะครับ คือได้ สองพัน ปลายๆเนี่ย หาได้แน่นอนนะครับ ตามเว็บออนไลน์ เพราะงั้นก็ถ้าเพื่อนๆแบบ เฮ้ย ต้องการพื้นที่เยอะๆจริงๆนะครับ หรืออยากได้ตัวแรงๆจบๆ เอาไว้ บูต โอ เอส ตัวเดียวเลยนะครับ ก็จัดไปนะครับ เอส เอ็น เจ็ดเจ็ดศูนย์ แต่ถ้างบไม่มี fix ที่ สองหมื่น fix ที่ สามหมื่นแปดพัน ตามผมเลยนะครับ แบบอยากจะจัดตามผมเลยเนี่ย ก็เอา สองร้อยห้าสิบ กิกไปก่อนนะครับ ที่เหลือเนี่ยเราใส่เป็น SSD SATA แทนก็ได้นะครับ ซึ่งเมนบอร์ดก็อย่างน้อยๆก็มีไว้ให้ สี่ ช่องนะครับ คือคุณจะทยอยอัปเกรด SSD ไปมีตังก็ซื้อสักหนึ่งเทราไบต์ มีตังก็ซื้ออีกเทราไบต์อะไรเงี้ยก็ได้นะครับ แล้วก็ทางด้าน power supply นะครับ จริงๆตัวนี้เนี่ยมันกินไม่เยอะนะครับ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ ประมาณ สองร้อย วัตต์นะครับ แล้วก็ตัวนี้อีกอย่างมากก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ เพราะงั้นเนี่ยคุณก็เลยจะเห็นตั้งแต่ ห้าร้อย วัตต์ให้เลือกเลยนะครับ แต่จริงๆก็ไม่แนะนำ ห้าร้อย วัตต์นะนะครับ ก็อย่างน้อยๆก็เอาสัก หกร้อย วัตต์ขึ้นไปนะครับ อ่ะ ผมแนะนำตัวนี้แล้วกันนะครับ Antec บี หกห้าศูนย์ นะครับ จริงๆก็จะมี Silverstone นะ Corsair รุ่นกลางๆขึ้นไป Thermaltake อะไรเงี้ยก็ดีเหมือนกันนะครับ ก็แนะนำประมาณ หกร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อย วัตต์อะไรเงี้ยกำลังดีสำหรับสเปคนี้นะครับ สำหรับ สำหรับสเปคนี้นะครับ แต่ถ้าจะเผื่ออัปเกรดการ์ดจอหรืออัปเกรดส่วนอื่นที่แรงขึ้นอีกเนี่ย ก็อาจจะเพิ่มอีกสัก หนึ่งร้อยถึงสองร้อย วัตต์ก็ได้นะครับ ถ้าจาก หกร้อยห้าสิบ ไป เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์อย่างเงี้ย ราคาก็เพิ่มไม่เยอะมากนะครับ แค่ไม่กี่ร้อย เผลอๆอาจจะแค่ สามสี่ร้อย แต่ถ้าจาก เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ไป แปดร้อยห้าสิบ วัตต์เนี่ย ราคาจะต่างกันค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ อาจจะต้องตัดสินใจดูดีๆว่า เฮ้ย จะอัพจริงเปล่า ถ้าอัพจริงก็อาจจัด แปดร้อยห้าสิบ มาหล่อนะครับ หรือถ้าเอาสุดเลย ตัว สี่ศูนย์เก้าศูนย์ อย่างเงี้ย ก็เตรียมสัก หนึ่งพันสองร้อย วัตต์อะไรอย่างเงี้ย ก็เอาที่มันเป็น เอ ที เอ็กซ์ สามจุดศูนย์ ด้วยนะครับ ที่มันมีพอร์ต สิบหก pin นะครับ เอามาเตรียมไว้เลย ส่วนเคสก็อะไรก็ได้นะครับ ก็เลือกตามความชอบของเพื่อนๆนะครับ ก็อย่าลืมดูความยาวการ์ดจอด้วยนะครับ เผื่อการ์ดจอมันดันยาวกว่าเคสใส่ไม่ได้นะครับ ก็เช็คความยาวกันดีๆ แค่นั้นเองนะครับ ส่วน Form Factor เราเนี่ยมันเป็น Micro เอ ที เอ็กซ์ อยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นเคสตั้งแต่ Mid Tower ขึ้นไปเนี่ย เกือบทั้งหมดสามารถใส่ได้สบายๆนะครับ และนี่ก็คืองบ สามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ มันก็จะโชว์ให้เห็นว่าเฮ้ยมัน สามหมื่นเก้าพัน นะ แต่จริงๆก็ผมบอกแล้วนะครับ เอ้ยเมนบอร์ดเนี่ยถูกกว่านี้ได้ สี่ห้าร้อย นะครับ SSD ถูกกว่านี้ได้อีก เก้าร้อย นะครับ แล้วก็ตัว ซี พี ยู เนี่ยถูกกว่านี้ได้อีกประมาณประมาณ หนึ่งพัน นะครับ เป็น เจ็ดพันห้าร้อย อย่างเงี้ย รวมๆแล้วงบเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน ต้นๆนะครับ ถ้ารวมโค้ดแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตาม Shopee อะไรเงี้ย กดเข้าไปนะ combo ส่วนลดอื่นๆอีกก็ผมว่าประหยัดได้เยอะนะครับ มี มี น่า น่าจะมีลุ้นเห็น สามหมื่นห้าพัน นะครับ ราคาช่วงนี้เนี่ยราคาดีมากเลยนะครับ ย้อนไป สอง ปีก่อน สอง ปีก่อนเนี่ยผมยังเครียดอยู่เลยนะ สามศูนย์หกศูนย์นะราคา ห้าหมื่น กว่า <laughs> ตอนนี้ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ แล้วราคา สองหมื่น ต้นๆเท่านั้นเอง ส่วนสำหรับใครที่จะรอ เฮ้ย รอรุ่นใหม่ดีไหม มี สี่ศูนย์หกศูนย์ สิบหก กิกนะครับ ขาย หมื่นเก้าพัน ก็แนะนำ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ นั่นแหละนะครับ เพราะมันแรงกว่าจริงๆ และถ้าคุณเอามาเล่นเกมเนี่ย แรมไม่ได้สำคัญขนาดนั้น มันจะพังก็ต่อเมื่อแรมไม่พอเท่านั้นแหละนะครับ ซึ่งแรมของ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ เนี่ยมันก็เยอะพอนะครับ มันเพียงพอสำหรับเกมในปัจจุบันแล้วก็ล่วงหน้าไปสัก สองสาม ปีเลยทีเดียวนะครับ แม้ว่าคุณจะเปิด Ray Tracing ดี แอล เอส เอส สาม แล้วก็ตามนะครับ ก็แนะนำให้เลือก สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ แต่ถ้าใครเอามารัน เอ ไอ อย่างเงี้ย ก็ผมมีประสบการณ์รัน เอ ไอ มาก่อนนะ เพราะผมเองก็สร้าง เอ ไอ ด้วยตัวเองเหมือนกันนะครับ แรมสำคัญมากๆ อันนั้นคุณอาจจะตัดสินใจเอาตัว สิบหก กิกไปก่อนก็ได้นะครับ แต่ถ้าเล่นเกมแล้วใช้งานทั่วๆไปเอามาทำงานอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยมีเหตุผลให้เลือก สี่ศูนย์หกศูนย์ สิบหก กิกนะ ก็แนะนำ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ ไปเลยนะครับ เพิ่มขึ้น สามพัน แรงกว่าแบบเห็นต่างกันเยอะมากนะครับ ไม่ต้องรอนะครับ จากตรงนี้เลย ถ้ามีงบมากกว่านี้อีกสัก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ก็อย่างที่บอกไปอัพเป็น หนึ่งสามห้าศูนย์ นะครับ เพราะ ซี พี ยู มันจะแรงขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ อ่ะ รวมๆก็ประมาณนี้นะครับ มาดูผล test กันดีกว่านะครับ ผล test จากสเปคนี้เลยนะครับ ว่าถ้าจัดตามนี้แล้วเนี่ย จะเล่นเกมได้แรงขนาดไหนนะครับ เริ่มต้นด้วย Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด นะครับ ปรับ Ultra ดี แอล เอส เอส สาม อาร์ ที Overdrive ทู เค ได้ หกสิบสาม เฟรม Elden Ring ปรับสูตร Ray Tracing สุด ทู เค ได้ ห้าสิบเก้า เฟรม Red Dead Redemption สอง Ultra ทู เค ได้ แปดสิบเอ็ด เฟรม Son of the Forest Ultra ทู เค ได้ เก้าสิบเจ็ด เฟรม Atomic Heart ปรับสุด ทู เค ได้ แปดสิบหก เฟรม God of War Ragnarok Ultra ทู เค ได้ หนึ่งร้อยหก เฟรม Battlefield สองศูนย์สี่สอง Ultra ดี แอล เอส เอส Quality ทู เค ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ เฟรม Apex Legends Ultra ทู เค ได้ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เฟรม Fortnite Epic ดี แอล เอส เอส Quality ทู เค ได้ สองร้อยเจ็ด สองร้อยเจ็ด เฟรม Rainbow Six Siege Ultra เอฟ เอ็กซ์ เอ เอ DirectX สิบเอ็ด ทู เค ได้ สามร้อยสอง เฟรมเลยทีเดียว และเกมสุดท้าย Valorant ปรับ High ทู เค ได้ไปถึง สามร้อยหกสิบเจ็ด เฟรมนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเฮ้ยผมปรับสุดเกือบทุกเกมเลย แล้วก็เป็นภาพแบบ ทู เค ด้วยนะครับ ก็เห็นได้ชัดว่าสเปคนี้เนี่ยสามารถรองรับการเล่นเกม Triple A แบบ ทู เค ได้เนี่ยเต็มที่มากๆนะครับ แล้วก็เฟรม frame rate บางเกมก็สามารถแตะร้อยได้ด้วยซ้ำนะครับ และบางเกมเนี่ย สเปคมันหนักมากนะครับ อย่าง Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด เนี่ย ผมบอกว่าเมื่อกี้ได้ หกสิบสาม เฟรมใช่ไหม ถ้าเอา อาร์ ที Overdrive ออกเนี่ย มันจะได้เยอะกว่านี้เยอะมากเลยนะครับ ถ้าเปิด อาร์ ที Overdrive แต่ว่าปิด ดี แอล เอส เอส สาม เนี่ย frame rate เหลือประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ เฟรมเท่านั้นเอง เกมที่รองรับ ดี แอล เอส เอส เวอร์ชันที่ สาม เนี่ย ก็จะเป็นเวอร์ชันที่เฮ้ยมันสามารถ generate ภาพขึ้นมาเองได้เลยนะครับ มันเลยทำให้ frame rate เนี่ยมันสูงขึ้นเยอะ แต่ก็อ่ะมันก็ไม่ใช่ภาพจากเกมที่คำนวณจากฟิสิกส์จริงๆเหมือนกันนะครับ แต่จริงๆก็ก็คล้ายกันอยู่นะครับ คนส่วนมากก็อาจจะใช้คำว่าคนส่วนมากไม่น่าจะแยกออกดีกว่านะครับ ก็สามารถเปิดได้นะครับ ถ้าเกมไหนที่รองรับเนี่ยก็จะลื่นขึ้นเยอะมากๆนะครับ และถ้าเพื่อนๆที่กำลังถามว่าเฮ้ยแล้วจะเอาถ้าถ้าแบบมีงบนี้เนี่ยเอาซีรีส์สามพันหรือเอาซีรีส์สี่พันดีนะครับ ก็แนะนำซีรีส์สี่พันไปเลย เพราะไอ้ ดี แอล เอส เอส สาม ที่ผมบอกเนี่ยแหละนะครับ แล้วก็พวกซีรีส์แบบ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ ขึ้นไปเนี่ย ความแรงของตัวมันเองก็ค่อนข้างมีอยู่แล้ว อัปเกรดขึ้นแล้วก็ประหยัดไฟมากขึ้นนะครับ อาจจะติดที่ราคาบางตัวยังไม่ค่อยสมเหตุสมผลมากนักนะครับ เช่น สี่ศูนย์แปดศูนย์ บางตัวอย่างเงี้ย สามศูนย์เก้าศูนย์ ยังดูคุ้มกว่าเยอะเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าอย่างนั้นก็อาจจะลดมาซีรีส์สามพัน แต่ถ้าเป็น สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ เนี่ยราคา สองหมื่น ผมว่าเฮ้ยมันสมเหตุสมผลมากๆเลยนะ นอกจากว่าคุณจะไปซื้อ สามพัน ซีรีส์สามพัน มือสอง ก็อาจจะได้แบบ สามศูนย์เก้าศูนย์ อะไรอย่างงี้นะครับ อ่ะรวมๆก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ซับ แล้วก็แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ